ไปกันเลย
นี่นะคะแล้วก็มาถึงนะ
วันนี้เราจะเต้นเพลงอะไรคะ ลาลิสา
ลาเชิญนะ lalisa งั้นเราเข้าไป
วันนี้พาน้องฮานา
ไม่
มาเรียนเต้น
ยังไม่พออุ้ย
พร้อมไหมคะ
ยังไม่พอ
และอ่า feel ก่อนเต้นมีความรู้สึกไงบ้างตอนตอนก่อนจะไป
เราก็เข้าไปดูกันเลยนะคะ มีความรู้สึกแบบกลัว
กลัวๆหน่อยตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วก็มี แล้วก็มีหัวว่ายน้ำมันสกปรกน้ำ
ลูกอะไรอ่ะ
ฮารุอยากกระโดดลงไปไหม
ไม่นะจ้าแล้วหล่น เข้ามาแล้วนะคะ
ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ถึงแล้วค่ะ
เต้ไหม
เย้
ตกลงคือเจเจมาเรียนหรือว่าฮารุมาเรียนคะ
ฮิปฮอปไหม
เจ๊ค่ะเต้น
ตีเต้นเพลงอะไรครับ
เต้นเพลงอะไรครับตี
มาแล้วลูกจ๋าไหนลองลองลองอะ
ไหนต้องเต้นเต้นเต้นดูมาแล้วลูก
จ้า
ตัวที่เขินเขิน
แม่
เขินเขินเขินทำท่านี้ได้ไหมฮานา
อ่า
ทำท่า <laughs> นู่นหล่ะท่า เออ <laughs> อาชีขำ
อยากมีส่วนร่วมใช่ไหมครับตี
ว่า
ชี้ไปไหม
ในที่สุดเราก็
กันค่ะ
แล้วนะคะ โอ้แอนเย็นมาก
ได้ไปไอ้ กดก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน อันนี้วันนี้วันนี้ฉัน อันนี้คือเหนื่อยแล้วเหรอคะ นักนักเต้นคะ เหนื่อยแล้วเหรอคะพักผ่อนใช่ไหมคะ กินมีความสุขมากกว่า
You look so cute. <laughs>